สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมปี สองห้าหกสี่ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำราคาทองครึ่งสลึงราคาทองหนึ่งสลึงราคาทองสองสลึงบอกค่ากำเหน็จประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจินหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออโรราทั้งนี้ราคาทองที่แม่ออมสินอัปเดตราคานะคะเป็นเพียงช่วงเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอเท่านั้นนะคะส่วนค่ากำเหน็จห้าร้อยบาทนะคะเป็นเพียงค่ากำเหน็จที่ทางสมาคมค้าทองคำกำหนดไว้เท่านั้นไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่าวันนี้ราคาทองตามน้ำหนักของทองมีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ ราคาทองตามน้ำหนักของทองทองหนึ่งบาทตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาททองครึ่งสลึง สามพันห้าร้อย บาทค่ากำเหน็จเฉลี่ยห้าร้อยบาทรวมเป็น สี่พัน บาททองหนึ่งสลึง เจ็ดพัน บาทค่ากำเหน็จเฉลี่ยห้าร้อยบาทรวมเป็น เจ็ดพันห้าร้อย บาททองสองสลึงหรือทองห้าสิบสตางค์ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ากำเหน็จเฉลี่ยห้าร้อยบาทรวมเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาททองหนึ่งบาท สองหมื่นแปดพัน บาทค่ากำเหน็จเฉลี่ยห้าร้อยบาทรวมเป็น สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำสองครั้งด้วยกันราคาครั้งที่สองปรับลดลงไปอีกห้าสิบบาทนะคะสรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นลบไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขอบคุณทุกการติดตามและรับชมขอบคุณค่ะ